เวิร์กช็อปที่สี่นะคะ การแทรก Photo Album พร้อมกับใส่เพลงประกอบ โดยเวลาสร้างขึ้นเสร็จก็ให้ใส่ลิงก์ไปนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะลิงก์ไปดู ดังนั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ เข้ามาที่ Photo Album New Photo Album แล้วก็เลือกนะคะ เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่จะมาทำเป็น Photo Album เรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ text box เข้าไปด้วยไหมนะคะ ก็คือข้อความ ทีนี้มากำหนดได้นะคะว่าเราจะเอาธีมไหนนะคะ ยกตัวอย่างดูนะคะ แล้วก็ลอง create ดูนะคะ นะคะ นี่คือธีมที่เราเลือก ถ้าไม่งั้นเราจะ เราจะได้สีขาวดำนะคะ ถ้าเราไม่เลือก ก็สามารถที่จะปรับแต่งอัลบั้มนะคะ Work Workshop four นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่เสียงกันนะคะ ที่สไลด์แรกกันนะคะ อ่าแล้วก็กำหนดนะคะ ให้เล่นทุกสไลด์เล่นแบบอัตโนมัติ แล้วก็เล่นแบบ background แล้วก็ปิดนะคะ อ่าไม่ไม่แสดงตัว player นะคะ อ่าทีนี้ก็มา preview กัน นี่เป็นตัวอย่างนะคะ นักศึกษาก็ไปหารูปภาพมานะคะทำเป็น Photo Album ก็เลือก concept มานะคะ รู้สึกอาจารย์จะยังบันทึกไม่เสร็จนะคะ อ่าก็คือเรื่องของใบงานที่สี่นะคะ ให้นักศึกษาบันทึกก่อนนะคะ บันทึก บันทึกเป็น Workshop โฟร์ Photo Album นะคะ เสร็จแล้วเราจะกลับมาที่ หน้าหลักของเรา เดี๋ยวสอนไม่ครบ ทำไม่เป็นอีก อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างลิงก์ค่ะ อ่ะลิงก์แล้วเราก็มาดูว่าเรานะคะเก็บไว้ที่ไหนเอ่ย อ่ะ ก็มาดูนะคะ เสร็จแล้วก็ลิงก์ไปยัง ไฟล์ PowerPoint ที่เป็น Photo Album ของเรา นะคะเสริมอีกนิดนึง